โอเคครับ ก็สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กันที่เกม Life Follow นะครับ ผมจะมาซื้อ free spin ให้ดูนะครับ สามร้อย นะครับ ทุน สี่ร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ดูกันดีกว่านะครับ เพราะว่าเกมนี้ที่ผมเล่นนะ ค่ายนี้มันแตกง่ายมากเลย ของ พี จี นะครับ สำหรับผู้ที่อยากเล่นเกมนะครับ ผมจะปักหมุดลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับ ระบบ auto ครับ ฝากถอน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มี turn ไม่มีจำกัดการถอนนะครับ ลองดูนะครับ มาดูกันดีกว่าครับ สำหรับผู้ที่เพิ่งได้รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปที่ลงนะครับ มาดูครับ คูณ สิบสอง คูณ สิบห้า ง่ายมากครับ เกมนี้ครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่านะครับ สายทุนน้อยห้ามพลาดนะครับ เหลืออีกแปด free spin นะครับ มาลุ้นกันเหลืออีกเจ็ดนะ ซื้อแค่สามร้อยนะครับ เกมนี้ซื้อถูกมาก เดี๋ยวดูกันดีกว่า เอมาครับ ต่อไปไหม แหม่มมาแล้ว นี่ครับ ตัวคูณข้างล่างนะครับ จะค่อยๆขยับคูณไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าไหลถึงคูณสิบห้าแล้วตกมาเรื่อยๆนี่ รู้เรื่องมีคำอวยพรด้วย โอ้โห เฟี้ยวมากครับเกมนี้ นี่ครับข้อดีของเกมนี้มันก็คือได้คำอวยพรนะครับ มันจะสุ่มให้นะครับ ไหลต่อไป อืม แค่ร้อยเก้านี่ครับ ใกล้จะคืนทุนแล้วนะ ต่อเนื่องครับ ต่อไปเลย ตุยต่อครับ สวยครับแบบนี้ คูณเก้าแล้วนะ โอ้ยได้คูณเก้าคูณสิบสอง เหลืออีกสามครั้งนะครับ สำหรับผู้ที่อยากเล่นเกมนะครับ ก็ดูลิงก์ในคอมเมนต์นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้อยู่นะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ติดต่อได้เลย บอกว่ามาจากช่องนี้นะครับ รับฟรีเครดิต สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับยอดฝากครั้งแรกนะครับ สวยครับ อีกหนึ่งสปินแล้ว ทีสุดท้ายครับ มาลุ้นกันเลย เนี่ยครับ ดูเอา โอ้โห แบบนี้ สวยครับแบบนี้ แหม่มมาแล้ว ต่อไปครับ เจมา เอาเจมาด้วย โอ้ยวิวสามตัว สองตัว โอ้โห ดูดิครับ มันแตกแบบนี้นี่เอง สวยครับแบบนี้ นี่ครับ ซื้อแค่สามร้อยนะครับ สมควรซื้อนะครับ เกมนี้ แตกไป สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ แล้วทำไงต่อนี่ครับ เราจะถอนดีหรือจะลุยต่อครับ แต่สำหรับผม ผมจะลุยต่อนะครับ เดี๋ยวกดรีก่อนทีนึงครับ ค่อยกดลุยต่อ ลุยครับ รีเซ็ตแป๊บนึงครับ มัน มันต้องรีนะครับ ถ้าเราบวกเยอะๆแล้วคือเราต้องรีเกมเลยครับ มันจะได้ไหลต่อครับ รีเซ็ตระบบหน่อยครับ ลุยครับ ซื้อหกร้อยไปเลยครับรอบนี้ สวยครับ ได้สิบสองที ก็ยังดีหน่อยนะ ซื้อเข้านะครับ มันได้สิบสองทีอยู่แล้วนะครับ แต่ลุ้น scatter เพิ่มครับ เพื่อให้มันบวกเพิ่มไปอีกครับ ทีละสอง ตัวละสองนะ ถ้าได้นอกเหนือจากสี่นะครับ ลุยกันครับ ต่อเนื่องครับ โอ้โห ไม่เข้าเลยครับ ก็ลุ้นเอาครับ ทีสุดท้ายอาจจะสวยก็ได้นะครับ ทำเป็นเล่นนะ เกมนี้ ต่อไปครับ วิวมาแล้ว โอ้โห ต่อไปครับ คูณสิบสองแล้ว อื้อหือ ได้แค่คูณสิบสองนะครับ ซื้อหกร้อยนะครับ รอบนี้ อ้าว คำอวยพรมาอีกแล้วครับ เข้าง่ายมากครับ คำอวยพร ดูนะครับ อื้อหือ ดีขึ้น เหลืออีกห้า free spin นะครับ ลุ้นกันต่อเลย โอเคมาแล้ว อื้อหือ สวยครับ วิวมาแบบนี้ ไปต่อครับ วิวมาอีกสองตัวครับ โอ้โห นี่ครับ ง่ายมากนะครับ เกมนี้ สวยครับ ลุยต่อเลยนะ ก็สำหรับคนที่อยากเล่นเกมนะครับ ก็ดูลิงก์ในคอมเมนต์นะครับ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ เหลืออีกสองสปินนะครับ ลุยต่อเลย ง่ายครับเกมนี้เล่นง่ายๆครับ ระบบออโต้นะครับ ดูลิงก์ที่ปักหมุดนะครับ หรือไม่ก็แอดยูฟ่าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะครับ ไม่มีเทิร์น ไม่มีจำกัดถอนครับ หลักหมื่นถึงหลักแสนได้หมดนะครับ เกมนี้หลักร้อยก็ได้ครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าแอดไปแล้วบอกว่ามาจากช่องผมนะครับ ฟรีโบนัส สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับยอดฝากแรกนะครับ ลุยครับ หมดแล้วนะครับ ซื้อหกร้อยครับ เป็นไงครับ ได้ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ วันนี้ผมก็พอแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ